กลุ่มธรรมศาสตร์เพื่อประชาธิปไตยและเครือข่ายจัดกิจกรรมประณามท่าทีของ 6 องค์การตามรัฐธรรมนูญ หลังมีข้อเสนอให้คู่ขัดแย้งสรรหาคนกลางแก้วิกฤตชาติค่ะ ที่ศาลอาญาถนนรัชดากลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยนำเครือข่ายนักกิจกรรมทางการเมือง จัดกิจกรรมหัวข้อ ชงเองกินเองเพื่อประณามท่าที และบทบาทของ 6 องค์กรตามรัฐธรรมนูญ หลังมีข้อเสนอต่อคู่ขัดแย้งให้จัดหาคนกลางเพื่อร่วมเป็นคณะเจรจาปัญหาความขัดแย้ง โดยกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยและเครือข่ายเห็นว่า องค์การตามรัฐธรรมนูญอาจกระทำการนอกเหนือที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ทั้งที่เป็นหน่วยงานภายใต้กฎหมาย
เราไม่เห็นด้วยกับ action ที่ผ่านมานะครับขององค์กรอิสระนะครับทั้ง 6 เลยนะฮะแล้ว ก็มีศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ผ่านมาศาลแพ่งเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเรารวมเป็นศาลนะครับแล้วก็ เราเน้นหนักไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็มีของเรื่องของทหารนะครับที่พักหลังๆเนี่ยก็เริ่มออกมาแทรกแซงทางการเมืองนะครับแล้วก็พลเอกเปรมล่าสุดก็ชัดเจนมากกับการ เริ่มพูดเป็นในๆนะครับให้ทหารทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เขาควรทำนะครับรวมไปถึงกกต.เองอะไรเองก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของตนนะครับศาลเองก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะตัดสินในหลายๆคดีก็เข้ามาแทรกแซงใช้อำนาจอย่างไม่ชอบศาลเองเนี่ยก็ควร จะอยู่ในร่องในรอยกว่านี้ครับคือไม่ได้บอกว่าศาลเนี่ยแบบสติเสียอะไรนะแต่ว่าจริงๆแล้วศาลเนี่ย ถ้าไปดูในข้อกฎหมายหลายๆข้อเนี่ยมันไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินคดีไม่ได้มีอำนาจในการรับบ้างทำผิดในองค์ประกอบหลายๆอย่างแต่ ก็ละเมิดสิ่งเหล่านี้ตลอดมาแล้วมันกลายเป็นการคล้ายๆรัฐประหารไกลๆครับคือค่อยๆฉีกกฎหมายทิ้งทีละข้อทีละข้อกฎหมายไม่ค่อยมีความหมายแล้วครับตอนนี้มันมีความหมายสำหรับคนบางกลุ่มและไม่มีความหมายสำหรับคนบางกลุ่มใช้ได้ในบางเวลาแล้วก็ใช้ไม่ได้ในบางเวลา
นอกจากนี้แถลงการยังเรียกร้องให้สถาบันทหารยึดแนวทางประชาธิปไตยยุติการกระทำใดๆที่อาจสนับสนุนการรัฐประหาร ทั้งนี้กลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตยได้สวมหน้ากากและแต่งกายเลียนแบบองค์กรตามรัฐธรรมนูญ พร้อมชงและดื่มน้ำชาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า 6 องค์กรกำลังมีข้อเสนอที่สอดรับกับกลุ่มผู้ชุมนุม และพฤติการขององค์กรอิสระบางองค์กรด้วยเช่นกันค่ะ